เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปู่ตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Crown of Hero นั่นเองนะครับเป็นเกมเปิดใหม่ในไทยนั่นเองนะครับบนมือถือนะฮะเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Turn Based แบบคือเราไม่ต้องทำอะไรคือมันจะเล่นของมันเองนะครับเพียงแค่เราจัดทีมแล้วก็ อัปเกรดอาวุธอัปเกรดตัวละครของเราแล้วไปลง dungeon นะครับผมประมาณนี้เล่นง่ายๆกราฟิกสวยๆนะฮะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับสำหรับตัวละครนะฮะเริ่มแรกคือมันจะให้สร้างตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงเว้ย นะฮะตัวผู้ชายก็หน้าตาประมาณไหนวะ จะแป๊บนะนี่นี่เนี่ยคนนี้ที่วิ่งอยู่เนี่ยหัวเทาๆเนี่ยพวกนี้พวกนี้ นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวละครชายเริ่มแรกนะครับเป็นดาบนะครับ ส่วนตัวของเราเป็นปืนนั่นเองนะครับเป็นตัวละครผู้หญิงนะฮะ โอเค วิธีเล่นนี่ก็ง่ายๆนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากเล่นก็เข้าไปโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับแล้วก็วิธีเล่นก็ เนี่ยคลิกแค่แค่คลิกคลิกเนี่ยอันนี้คือจัดทัพนะฮะ
ความอัศจรรย์ของติดอาวุธข้าจะไขปริศนาเอง
เนี่ย กระบวนทัพเนี่ยคือการที่เราจัดทีมของเรานั่นเองนะฮะให้โหดนะฮะเวลามี quest จะอยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมที่ลูกศรนี้กดเข้าไปนะฮะมันก็จะ warp มาที่เราต้องทำ quest นั่นเอง ง่ายๆเลยนะฮะเกมนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า gameplay เป็นยังไง บอกเลยว่าง่ายมาก
การบรรเลงศึกยิ่งคุ้มคลั่งขึ้นกว่านี้เถอะ
อันนี้คือเราปรับคูณสามนะครับคูณหนึ่งคูณสองคูณสามนะฮะเพิ่มความเร็วในการเล่นไปนะฮะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเกมนี้นะฮะ เราก็มองภาพกราฟิกสวยๆนะฮะมี combo combo ด้วยนะมี skill จะใช้พร้อมกันนะครับบางตัวเนี่ยมันจะมี skill คู่คือถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะปล่อย skill คู่ไปนะฮะ เดี๋ยวว่าเป็นตัวพิเศษเนี่ยอย่างเนี้ย ที่เอ่อแต่ละบทมันมีมาให้เนี่ยแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีตัวพิเศษมาให้เรานะ อย่างเงี้ยมันจะปล่อย skill แบบฉากสวยๆออกมาให้เราดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก อย่างหนึ่งที่แบบเกมทำออกมาได้ดีนะพี่ว่าภาพโอเคเลยสำหรับเกมมือถือนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ย มันจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับซึ่งตอนนี้เลเวลพี่ยังไม่ถึงนะครับพี่เพิ่งเลเวลสิบ
ทางวิ่งเล่นสนุกสนานเปิดแล้ว
รู้สึกว่าจะเปิดตอนเลเวลยี่สิบนะครับ
ก้าวแรกที่ก้าวเข้าสู่ศึกดวงดาวคือไปสนามประลองแสดงฝีมือของตนเอง
อ่าอันนี้เป็นสนามประลองแสดงฝีมือนะครับคือเราไปสู้กับผู้เล่นอื่นที่ rank ต่างกับเรานะครับอ่าเราลองสู้ดิอันนี้คือพี่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากนะไม่รู้ว่าจะสู้ได้เปล่า เขาเลเวลยี่สิบแปดน่าจะแพ้นะฮะ ตีไม่น่าเข้าหรอกเขามีสี่ตัวเรามีสามตัว รอดูกันไปฮะ นี่แน่ตัวเรายิงไปยิงไป
กระบี่เทพอสูร
กระบี่เทพอสูรนี่ ตุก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 นี่เป็นไงล่ะ ตายไปแล้วตัวหนึ่งฮะทีมโน้น
มัจฉาจงวารีปักสีตกนภา
นี่แน่เจอ skill เราตายสองเอ้ย
แสงดวง
เวลน้อยกว่าก็ไม่ได้แค่ว่าจะแพ้นะครับ
แสงดวงจิต
ชนะเฉย ไอ้ยะ นั่นแหละเยี่ยมฟันเข้าไปค่ะ เสือเชิดเข้าไว้นะฮะทีมเราหญิงล้วนนะครับ ชนะว่ะ <laughs> ชนะเฉยเลย อ่า จบเกมจะมีให้เราสุ่มของนะครับ สุ่มได้กากสุดมาได้เงิน อ่า แรงเราขึ้น นะครับ น่า เยี่ยม อันนี้เป็นอ่าระบบสอนของเกมนะครับ คือจะมีการสอนว่าระบบนี้ใช้ยังไงระบบนี้ทำอะไรได้ อ่า มันให้เราสุ่มตัวนะครับ จ้างสิบครั้งฟรีเหรอ ไหนลองดิปิงปิง โอ้ตัวแรมาตัวแรมา อะไรมา โอ้
เทพแห่งทะลุร่างของท่านไปจนถึงจิตวิญญาณ
นาเซอร์เทพ เยี่ย โอ้โห เกลือ <laughs> เกลือล้วน ได้ตัวดีมาตัวเดียวนะครับ โอเค ไม่เป็นไร มันน่าจะ rate ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค เราไปตาม quest แล้วกันนะครับ ตัวเกมมันแนะนำนะครับผม ว่าให้เราไปทางไหนเราไปตามนั้นแหละนะ โมหยีกันเจียง อ่า มี cutscene ให้ดูด้วยนะ ขอถามว่า monster ข้าไม่กลัวเจ้า ทุบเจ้าให้ตาย ทุบเจ้าให้ตาย ข้าจับ monster ได้แล้ว <laughs> ในที่สุดก็แก้แค้นแล้ว ทำไมพวกเขาต่างกลายเป็นแบบนี้ มอน monster กินคนรัก เพื่อนญาติของพวกเขาต่อหน้าต่อตา พวกเขาก็ต้องสติแตกเป็นธรรมดา หรือว่าพวกเขาต้องมีชีวิตอยู่อย่างไร้สติอย่างนี้ตลอดไป ไม่มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกแล้วเหรอ หวังว่าจะมี ต้องดูว่าเจ้าสามารถรับบททดสอบได้ หรือไม่ให้ อ่า อะไรวะ อ๋อ ได้หรือไม่ ให้ตาแก่ทดสอบฝีมือของเจ้าก่อนเถอะ อ่า โอเค นี่แน่ มาเลยลุง มาเลย มาเลย จะบททดสอบยากแค่ไหนก็มา ทีมผมเชื่อน ทีมผมเชื่อน ตัวสีเขียวนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวคิวนะครับ
กระบี่
นี่ เห็นไหมมันมี skill คู่กระบี่เทพอสูร นี่แหละชบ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 นะ ลุยมาเลยลูกพี่
มัจฉาจงวารีปักสีตกนภา
มัจฉาจมวารีเหรอ ใช่ไหม <laughs> ชื่อท่าใช่ไหม น่าหน้าเหมือนซุดเลยนะ มา มา ลุงมา ลุงมา แน่จริงเปล่า แน่จริงเปล่า โด ไม่แน่เออ มาแล้ว skill กับบีเทพอสูรนี่ โชอาเชอาโชอาเชอาโชอาเชอ้าว เกือบตายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปมัชชาโจมารีว่ะอ๋อไม่ใช่เว้ย เออตายหมดทีม เรียบร้อย เป็นไงฝีมือข้าสูงไหม ไม่เลวเลย มีคุณสมบัติเป็นศิษย์ของข้า แต่รู้สึกว่าศิษย์จะชนะอาจารย์ไปแล้วนะ <laughs> ขอโทษนะ ตำแหน่งครูของข้ามีคนจองแล้ว อย่าๆพวกเราไปกันเถอะ เอายิงด้วยนะ เดี๋ยวก่อน เจ้าไม่รู้หรอว่าข้าเป็นใคร เขี้ยวสวรรค์น้อย เจ้ารีบบอกเขาสิ นายท่าน นี่ก็คือครูของท่าน หนึ่งในสองวีรบุรุษเมืองเทพ ท่านภาพจักรวาล อ้าว นี่คืออาจารย์เรา <laughs> อาครู ในที่สุดท่านก็ปรากฏแล้ว รีบๆกระตุ้นจิตอาวุธในร่างข้าเถอะ จิตอาวุธคืออะไรวะ จิตอาวุธในร่างเจ้ายังไม่ถึงขั้นที่บริสุทธิ์สูงสุด ยังไม่รีบไปฝึกซ้อมตัดไผ่อีก ตัดไผ่ ต้องไปไปตัดต้นไผ่แล้วคือจิตใจจะบริสุทธิ์ โอเคนะ ฉะนั้นเราเราอยากขึ้นสวรรค์เราจิตใจบริสุทธิ์ใช่ไหม ไปตัดต้นไผ่กัน โอเคไหมทุกคน <laughs> ตลก โอ้เนี่ยผ่านด่านแล้วรับของขวัญเราไม่ได้รับเลย โอ้โหร่ำรวยเงินทองว่ะ ต่อไปยังไง ต่อไปยังไง
ความอัศจรรย์ของจิตอาวุธข้าจะไขปริศนาเอง
เลเวลสิบเอ็ดเปิดช่องเหรอ งั้นเราต้องรีบเวลใช่ไหม นี่
ความอัศจรรย์ของ
ใส่อาวุธให้นี่ได้
ข้ายินดีสละทิ้งทุกสิ่ง ไปสุดขอบ
อ่า
ความอัศ
ข้ายินดีสละทิ้งทุกสิ่ง
เดี๋ยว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 
ไปสุดขอบฟ้ากับเจ้า
นี่เอาอันนี้ดิ ฮึบ
นายท่าน
อ๋ออาวุธหมดแล้ว
อยู่ไม่นานแล้วล่ะ
โอเค โอเค ไหน เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องไปด่านต่อไปใช่ไหม โอเค นี่ไง ยังไม่ปลดล็อกบทใหม่ อืม คืออะไร ลองกลับไปที่เมืองดูนะครับ มาเลย อ่ะมันก็สู้ได้นี่หว่า มา อย่าอย่าทำไมข้ารู้สึกว่าครูข้านี่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย นายท่าน อย่าเห็นว่าท่านภาพจักรวาลตอนนี้ไม่เอาไหน ตอนนั้นเขาสู้ศึกใหญ่กับ monster ท่าทางแสนเท่โคตรหล่อ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า <laughs> ทำไมมันต้องเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอะไรวะ เช็ดน้ำลายน้ำลายไหลแล้วลุงแก่แล้วนะ มาคบกับเราดีกว่านะเขี้ยวสวรรค์ โอ้โห หุ่นเซ็กซี่ชะมัด ไว้ต่อไปนายท่านกับท่านภาพจักรวาลสนิทกัน ก็จะพบว่าเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านภาพจักรวาลเอง อืม หวังว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าตัดไผ่เป็นวิธีการฝึกฝนได้ยังไงกันเห็นไหมคิดเหมือนกันเลย <laughs> มันจะไปฝึกอะไรได้วะ กระบี่เทพทุกคนที่เรียนที่เมืองเทพก็ต้องตัดไผ่ก่อน นี่คือวิธีบำเพ็ญพิเศษ อ๋อ ที่แท้อย่างนี้นี่เองข้าแทบจะอดใจลองวิธีบำเพ็ญนี้ไม่ไหวแล้วพวกเรารีบไปเถอะ เอา เอาเอาไหนบอกมาตัดไผ่มาสู้กันอะไรวะเนี่ย มาตัดไผ่ไม่ใช่เหรอ นี่เห็นไหมครับ skill มันมันล็อกอยู่นะครับเลเวลยี่สิบ สามห้า สี่ห้านะฮะถึงจะใช้ได้นะครับ
กระบี่เทพอสูร
เดี๋ยวอีกเยอะเลยกระบี่เทพอสูรปั๊บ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 นอ
มัจฉาจงวารีปักสีตกนภา
จริงด้วยฮะมัจฉาจมวารีปลาจมน้ำปลาอยู่ในน้ำแต่ปลาจมน้ำ เออแปลกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่า level up แล้วเราใส่ทีมเพิ่มได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
ตำแหน่งค่ายกลใหม่เปิดแล้ว
นี่ไงตำแหน่งค่ายกลใหม่เปิดแล้ว
รีบไปจัดทัพฮีโร่เถอะ
นี่นาเซอร์เทพเรียบร้อย
ความทะลุของเทพแทงทะลุร่างของท่านไปจนถึงจิตวิญญาณ
ไปจนถึงจิตวิญญาณ นี่ มานี่เลย เรียบร้อย เดี๋ยวนะ เอาแบบนี้ไว้ก่อนไหม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ท่านนาเซอร์เทพของเรา ต้องแข็งแกร่งมากๆเดี๋ยวขออัปเกรดอัปเกรดเลย ต้องเก่งแน่นอน นี่บวกสองพันกำลังลบนี่พลังลบเรา แปดพันสองร้อย แล้วนะครับ ถือว่าแข็งแกร่งมากมาลงดันเด้ หุยเจอใครอ่ะ ไหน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  มาบวกหน่อยเด้ คิดว่ากลัวเหรอ ไม่เด้ เคียวสวรรค์นาเซอร์ นี่แน่ตัวเราอยู่ข้างหลังนะฮะไปใส่ปืนเรา อ่าพี่คิดว่า position มันควรอยู่ข้างหลังน่าจะแจ่มกว่านะฮะ
กระบี่เทพอสูร
อันนี้มันเป็น combo คู่กันเหรอ กับบีเทพอสูร เรียบร้อยตายไปเด นาเซอร์เทพเทโชว์เทพเทพหน่อยนะฮะ
นางฟ้าจุติ
นางฟ้าจุติ
มัจฉาจงวารีปักสีตกนภา
มัจฉาจมวารีนี่ โคตรเท่ชนะขาด เรียบร้อย ไปลุยกันต่อเลยนะฮะ ท่านลุงปลูกไผ่ เดี๋ยวชื่อท่านลุงปลูกไผ่ นี่ฮะมีตัวละครพิเศษมานะครับอย่างที่เห็นเอาลืมอ่านเลย เป็นสถานที่ฝึกฝนที่ดีจริงๆมาดูว่าไผ่เยอะๆใครเป็นคนปลูกโตงามมาก ตัดไผ่เล่นบอกเจ้าตามตรงไผ่ของข้า นี่มีแต่ควะอะไรมีแต่คนอัญเชิญดวงจิตออกมาได้ถึงจะตัดขาด ไอ้หยาดวงจิตคืออะไรทำไมไม่เคยได้ยินมาก่อน เจ้าคิดว่าใคร ก็จะรู้จักดวงจิตได้ง่ายๆงั้นเหรอ ให้ลุงดูความอดทนของเจ้าก่อนค่อยว่ากันเถอะได้เลยลุง ผมจะไม่ยอมแพ้แน่นอน เอาเลยลุยมันนี่แน่เออ มันมีแท้งอยู่ข้างหน้ามันมีแท้งอยู่ข้างหน้า เอานี้ไปกินกระบี่เทพอสูรเราสามารถกดข้ามได้นะฮะถ้าเราขี้เกียจดูนี่ ตัวแทงมันตายไปแล้วนะฮะจริงๆอีกสองตัวข้างๆก็แทงแหละ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับเดาเอา
นางฟ้าจุติ
นางฟ้าจุติ
ฟ้าจวารีปักสีกับยุคเรา
มาจาจวารี
แสงดวงจิต
แสงดวงจิตคือคิวอะไรครับผม เรียบร้อยต้องให้เคี้ยวสวรรค์เคลียร์นะฮะ ไม่เร็วฝีมือแฝงเยอะมากข้างๆท่านคือเขี้ยวสวรรค์หรือว่าท่านก็คือบุตรชะตาที่ภาพจักรวาล ช่วยกลับมาเหรอ เออเรียกว่า uke-uke ก็ได้ <laughs> ครับ <coughs> ไม่รู้ว่าท่านลุงจะชี้แนะให้ข้ารู้ได้ไหมว่าจะได้รับดวงจิตยังไง ดูเวทีบูชาที่อยู่ข้างๆนี่ไหมนี่คือเวทีบูชาดวงจิตโบราณดวงจิตที่ผนึกอยู่ รุนแรงมาก ไผ่ได้ซึมซับผนึกดวงจิตในเวทีบูชาตอนที่ถูกตัดจะแผ่กระจายออกมา ผนึกดวงจิตที่ผสานกับพลังของผู้ตัดไผ่แล้วค่อยกลับมาเชื่อมต่อกับดวงจิตเวทีบูชา อ๋อ มุ่งมั่นมากเอ้ยอะไรมุ่งมั่นบากบั่นอย่างนี้ก็จะได้รับดวงจิตของตน ที่อัญเชิญจากเวทีบูชาดวงจิตอ๋อมันจะมีอาวุธเทพเหรอ ใช้วัสดุหายากที่เกิดจากเวทีบูชาเลี้ยงดู ดวงจิตถึงชั้นเลิศจะสามารถสังหารศัตรูในระยะพันลี้โอยะ ทำไมโหดจุง เรียบร้อย level up อีกแล้วครับนี่ฟังก์ชันเปิดเต็มเลย นะครับขอรับของรางวัลกันละกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะคะเล่นไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับพี่พี่คิดว่ามันโอเคนะครับภาพภาพอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ อ๋อนะชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับใหญ่ดีนะครับภาพใหญ่นะครับอย่าคิดลึกนะฮะหน้าตาตัวละครก็โอเคนะครับสีสันพี่ค่อนข้างชอบสีสันในเกมนี้นะฮะค่อนข้างแบบ เออกำลังลงตัวกำลังดีอะนะแล้วก็ดีไซน์ตัวละครถือว่าเท่นะฮะ พี่ว่าบอกเลยว่ามันเท่มากนะครับในแต่ละตัวเนี่ย นะฮะยังไงก็ถ้าใครสนใจจะมาเล่นกับพี่นะพี่เล่นอยู่เซิร์ฟสิบสองนะครับยังไงก็ลอง add ลองทักกันมานะครับถ้าเจอพี่วิ่งอยู่ในเกมนะครับโอเคลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะไปแล้วบ๊ายบาย